สวัสดีเพืเ่อนๆทุกคนวันนี้แมนพันธ์สีผ้าเข้าคั่วพามาทำลาบหมูแบบลาๆง่ายๆแต่แซ่บก่อนอื่นซับหมูก่อนหลังจากนั้นก็เอาหมูมาคั่วหรือามาพัดทัดใส่เป้งน,นัวใส่เกลือเล็กน้อยแล้วโขกโขักขว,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 ขวห้หมูสุก พอหมูเริ่มซุกแล้วก็ใส่น้ำประแดกลงไปสองช่อนุุใส่ลงไปเลยหลังจากนั้นก่ขอข้นขลนขล้น,ขนหายหูเขาซุกและเข่ากับน้ำประแดกเป็นอย่างดีเผื่อหมูของเขาจะได้นวนนวประแดก ขว่พอมูกลุกแล้วก็ตื้มน้าลงไปเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ปล่อยให้โฟดแล้วก็ปิดไฟปรุงด้วยข่าขว่หนึ่ซ่อนโตและการพริกผงหนึ่งส่ซ่อนโตหมากนาวซีกหนึ่งบีบลงไปเลยหลังจากนั้นก็ใส่หอมหอมรวมของเฮาก็มีหอมเปห,หอมป้อม หอมบัวซอยรวมกันแล้วเอาลงไปเลยหลังจากนั้นกอกข้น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 ไห้เคืีองทุกอย่างเข้ากันดีหลังจากนั้นกอเตรียมพักเสริมเข้ามาเลยผักเสริมลาวเสริมเวียงจันท์เสริมทุกเสริมเลยวันนี้มีเสริมลาวเสริมเวียงจันท์และเสริมฝรั่งปนกันเลยเหมือนพันเอาลงไปเลย หลังจากนั้นก็คลุนคลุนหลังจากนั้นก็ซ้มเบิงว่าแซบหรือยังโอ้ ขาดแป้งนัวไปน้หนึ่งแม่พันธ์ก็ตืมแป้งนัวลงไปน้อยหนึ่งหลังจากนั้นก็คนลๆลลลลลให้แป้งนัวละลายหลังจากนั้นแม่พันธ์ก็จัดใส่จานเสียบด้วยหมักเพชรเพราะว่าแม่พันธ์บริปรุงเพชรหามักเพชรก็ต้องกัดมักเพชรตามด้วยผักสะเสมกน้ำผักกระโดน้ำเร็มหมักแป้งผักแก้มลาบแม่พันธ์ในมินิกับเขา้าเจ้าห้อนหอนมาทุกคนมากินนำกัน